สวัสดีผู้รักมังงะ สำหรับคลิปช่องพากย์มังงะ ทางเราเป็นคนแปลและพากย์เองทั้งหมด ถ้าใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ฮึระวัง
ฮะโจมตีรอบหลังอย่างนั้นเหรอ โทษด้วย เพราะนายช้าเกินไป
บ้าจริง
จู้ชิง ท่านนายพลทำไมคุณต้องไปทำร้ายคนอื่นด้วยล่ะ เป็นไงบ้าง บาดแผลเก่ายังไม่หายเลยนะ ตอนนี้ได้แผลใหม่อีกแล้วว่า
ไม่หรอกก็แค่ถากๆ
เมื่อกี้ฉันคิดว่านายจะเข้ามาโจมตีอ่ะ
เมื่อกี้มีคนต้องการที่จะฆ่าเธอน่ะ
ฆ่าเหรอ แต่ว่าทำไมฉันไม่เห็นรู้สึกเลยล่ะ
อาวุธลับ พูดเรื่องบ้าบออะไรกัน ที่พูดออกมาเมื่อกี้ก็หมายความว่าที่บ้านนี้มีนักฆ่าเลยนะ
เมื่อกี้นายบอกว่าอาวุธลับอย่างนั้นเหรอเจ้าหนู แต่ว่าไหนล่ะ ทำไมฉันถึงไม่เห็นเลย ถ้ามันมีอยู่จริงๆงั้นนายก็รบกวนบอกฉันหน่อยสิ
ตัวเรามีความมั่นใจอย่างมากว่าจะต้องเป็นอาวุธลับ และแถมยังซ่อนได้ดีอีกด้วย รบกวนขอถามหน่อย ครั้งล่าสุดรดน้ำเมื่อไหร่
ล่าสุดน่าจะตอนเที่ยงมั้ง
งั้นเหรอ รบกวนเธอช่วยมาดูตรงนี้หน่อยสิ บริเวณโดยรอบมันไม่มีน้ำอยู่เลยน่ะ แต่ว่าทำไมตรงนี้มันมีได้ล่ะ สนามหญ้ามีน้ำมันผิดปกติตรงไหนอ่ะ สมองสมองของแกเป็นไรมากปะเนี่ยหลีกไป ว่าไงนะ ที่นี่มันบ้านของฉันเว้ย
คุณลุงได้โปรดอย่าเอาหน้าตาน่าเกลียดมาใกล้จู้ชิงได้ไหม
แย่
หนูรับไม่ได้ อันนี้สามารถใช้ได้ไหม
ได้สิ เมจ๋าเมจ๋าดูสิ มันทำฉันอีกแล้ว
เงียบเลย
ท่านนายพล ผมขอพนันได้เลย สิ่งนี้มันคือยาพิษ ถือว่าเป็นการป้องกันนะครับ ผมว่าทางผมจะไปหาคนในตระกูลเสี่ยวเพื่อทำการประเมิน แต่ว่าระหว่างนั้นท่านนายพลจะไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะเผื่อท่านคิดว่าผมเป็นคนโกหก
ได้ ทางฉันก็รู้จักกับคนในตระกูลเสี่ยวด้วยเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ งั้นหมายความว่าบ้านเนี้ยก็คงไม่ปลอดภัย
จัดไปครับ
ถ้าเกิดตรวจเจอแล้วจะเป็นยังไงล่ะ
อย่าเพิ่งรีบร้อนไป ถึงแม้ว่าตัวจับได้ แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นฝีมือของใคร ห้องปฏิบัติการ
ฉันอยากรู้ว่าพวกนายไปเอามาจากไหนอะ สิ่งนี้มันคือวัชพืช ซึ่งมันมีพิษทำการสกัดออกมาน่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ตรวจจับยากมาก จะต้องใช้น้ำแข็งเท่านั้น
เก็บรักษาด้วยความเย็น งั้นมันก็บ่งบอกได้ว่าอาวุธอันนี้จะต้องเก็บในน้ำแข็ง หลังจากที่ใช้งานจะกลายเป็นน้ำ
ใครกันที่กล้าทำแบบนี้ในบ้านของฉันน่ะ ท่านนายพล ฉันหวังว่าคุณจะไม่ลืมสัญญานะ มาเร็วเข้าทุกคนไปย้ายของกัน ปล่อยไว้แบบนี้มันจะดีหรอ ฉันว่านะ ทำไมตอนนี้เธอถึงไม่ปลอบฉันหน่อยเล่า จะให้ปลอบเธอนั่นน่ะหรอ ก็เธอคิดเองไม่ใช่หรือไงว่าตระกูลเหวยถือว่าเป็นตระกูลที่มั่งคั่งอะ ทั้งนั้นที่เธอสามารถรักษารักแท้เอาไว้ได้แล้วก็ตาม แต่เธอกลับไม่ทำ ฉันว่ามันเหมาะสมแล้วล่ะที่คนแบบเธอจะโดนแบบนี้ ก็นะ แต่ว่าที่เธอพูดมามันก็เป็นความจริงนั่นแหละ กองทัพต้องการอำนาจ ฉันเลยไม่มีทางเลือกเหมือนกันน่ะ ที่รัก ไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะต้องพาทุกคนกลับมารวมตัวกันให้ได้